สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อยวันนี้นะครับผมมีภาพยนตร์สยองขวัญสุดโหดเรื่องหนึ่งจากประเทศชิลีจะมาเล่าให้ฟังครับซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวของอาณาหญิงสาวที่เพิ่งจะได้รับทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศเธอจึงใช้ช่วงเวลาสุดสัปดาห์เพื่อเดินทางไปเที่ยวตากอากาศกับกลุ่มเพื่อนรักของเธอ4คนซึ่งจะประกอบไปด้วยฟิลิปเป้ฟรานซิสกาซูซานนาและอัลเฟรโดแฟนเก่าของอาณาตัวหนังได้เปิดฉากมาที่อาณาที่กำลังจัดเตรียมกระเป๋าเพื่อเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนอาณานั้นได้ทุนไปเรียนต่อที่ต่างประเทศในประเทศเยอรมนีแต่เธอก็ยังไม่ได้ปิดปากบอกใครโดยเฉพาะพ่อและแม่ที่แก่มากแล้วถ้าพวกเขารู้ว่าอาณาจะย้ายไปทั้งสองคงตกใจกันน่าดูจนกระทั่งซูซานน่าเพื่อนสนิทของเธอได้มาเปิดอ่านหนังสือแจ้งเรื่องทุนและร่วมแสดงความยินดีกับอาณาเป็นคนแรกก่อนที่ทั้งสองคนจะออกไปยืนรอเพื่อนซึ่งเป็นคู่พี่น้องอย่างฟิลิปเป้และฟรานซิสกาเพื่อออกเดินทางไปพร้อมกันซึ่งในทริปนี้มีอดีตแฟนเก่าของอาณาที่เลิกลากันไปนานมากแล้วอย่างอัลเฟรโดได้ติดรถมาด้วยเพราะเขาเป็นเพื่อนสนิทของฟิลิปเป้อาณาออกอาการไม่ปลื้มเมื่อได้เห็นหน้าอัลเฟรโดอีกครั้งแต่เธอก็ไม่อยากให้ทริปนี้ต้องก่อยก็เลยยอมออกเดินทางไปด้วยเมื่อขับรถออกไปได้สักพักพวกเขาก็ได้เจอกับซากสัตว์ที่นอนตายอยู่กลางถนนทำให้ฟิลิปเป้หักหลบจนเหยียบเข้ากับอะไรบางอย่างและทำให้รถของพวกเขาไม่สามารถเดินทางต่อไปได้พวกผู้ชายทั้งสองคนได้พยายามลงไปดูอาการของรถแต่พวกเขาก็ไม่รู้ว่ามันเสียหรือพังตรงไหนอาณาได้ออกมาคุยกับอัลเฟรโดเรื่องทุนที่เธอได้รับมาทำให้แฟนเก่าแสดงความยินดีกับเธอด้วยและบอกว่าตัวของเขาเองจะตามไปอยู่ใกล้ๆอาณาเช่นกันอัลเฟรโดสอบได้ทุนไปเรียนต่อที่ฝรั่งเศสส่วนซูซาน่าก็ได้บอกสองพี่น้องเรื่องทุนของอาณาเช่นกันทำให้ทุกคนพากันดีใจยกใหญ่ซึ่งในระหว่างนั้นชาวบ้านคนหนึ่งได้ขับรถผ่านทางมาพอดีพวกกลุ่มวัยรุ่นจึงขอความช่วยเหลือจากชายคนนั้นให้ช่วยซ่อมรถของฟิลิปเป้ให้ทีอาณาสังเกตเห็นว่ามีเด็กสาวคนหนึ่งเดินตามเขามาด้วยแต่เธอก็ไม่ได้พูดจาอะไรเมื่อซ่อมรถจนเสร็จอัลเฟรโดได้พยายามยื่นเงินให้กับชายคนนั้นเป็นค่าตอบแทนที่ซ่อมรถแต่เขาก็ออกปากมาว่าไม่รับและไม่พอใจที่อัลเฟรโดพูดมากเชิงดูถูกชาวบ้านก่อนที่อัลเฟรโดนั้นจะทำมือของเขาพองด้วยการเข้าไปวุ่นวายจนมือของชายคนนั้นถูกดาดด้วยเครื่องยนต์ร้อนๆอาณาได้เอาผ้ามาพันมือให้กับชายแปลกหน้าและถามทางเขาเพื่อไปยังฟาร์มที่พวกเธอกำลังจะมุ่งหน้าไปซึ่งชายคนนั้นก็ได้บอกว่าให้พวกเธอขับรถต่อไปอีกไม่ไกลเดี๋ยวก็จะได้เห็นฟาร์มเองเขาแนะนำตัวเองกับอาณาว่าเขาชื่อว่าฮวนเมื่อพวกกลุ่มวัยรุ่นขับรถต่อมาได้อีกสักพักฟิลิปเป้ก็พูดเชิงหมั่นไส้ฮวนที่ทำเป็นเท่ไม่ยอมรับเงินก่อนที่พวกกลุ่มวัยรุ่นจะเจอเข้ากับหญิงสาวคนหนึ่งที่นั่งร้องไห้ขวางถนนอยู่พวกเขาจึงพากันลงจากรถเพื่อไปให้ความช่วยเหลือเธอตามเนื้อตามตัวของหญิงสาวคนนั้นเต็มไปด้วยแผลเวอะหวะดูน่ากลัวส่วนใบหน้าของเธอก็เต็มไปด้วยเลือดอาณาได้บอกให้เธอใจเย็นลงก่อนมีอะไรก็ค่อยๆเล่าออกมาแต่ผู้หญิงคนนั้นก็ดูหวาดกลัวและทำท่าไม่ไว้ใจทุกคนอัลเฟรโดได้บอกอาณาว่าคิดให้หนักกว่านี้หน่อยก่อนที่เธอจะทำอะไรลงไปหรือช่วยเหลือใครอัลเฟรโดรู้สึกไม่ชอบมาพากลก่อนที่จะมีรถกระบะคันหนึ่งขับเข้ามาจอดใกล้ๆกับพวกเขา ชายแปลกหน้าสองคนได้ถือท่อนไม้ลงมา และใช้ไม้ตีอาณาที่เดินเข้ามาขอความช่วยเหลือเป็นคนแรก ตามต่อด้วยอัลเฟโดและฟิลิปเป้ที่เข้ามาห้ามปรามพวกเขาเอาไว้ ส่วนสาวๆอีกสองคนที่เห็นเหตุการณ์ ก็พยายามที่จะวิ่งหนี แต่ซูซาน่าก็โดนจับกลับมาได้ และถูกเอาไม้ตี ส่วนฟรานซิสก้านั้นก็ถูกปืนยิงที่ขาจนได้รับบาดเจ็บ อาณาตื่นขึ้นมาภายในบ้านหลังหนึ่งที่ดูเก่าโทรมๆเมื่อเดินไปเปิดประตูและลงไปสำรวจภายในบ้าน เธอก็เห็นหญิงสาวคนหนึ่งที่ใส่ชุดดำมายืนรอเธออยู่ที่ทางขึ้นของบันได หญิงชุดดำที่พูดว่าอยากจะให้อาณาไปพบกับใครบางคน ซึ่งคนคนนั้นก็คือผู้หญิงที่อาณาเจอในตอนแรก ในตอนนี้เธอถูกล่ามเอาไว้ในคอกสัตว์ อาณาจึงนั่งลงพยายามพูดคุยกับเธอ หญิงสาวคนนั้นได้บอกกับอาณาว่า เธออยู่ที่นี่ต่อไปอีกไม่ไหวแล้ว มันทรมานยิ่งกว่าตกนรกทั้งเป็นจนกระทั่งมีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามา บีบคออานายกขึ้น และพยายามที่จะจูบเธอ แต่ผู้หญิงชุดดำก็เข้ามาขวางเขาเอาไว้ ก่อนที่เธอจะสั่งให้มันเอาตัวของอาณาออกไป ที่ข้างในบ้านอัลเฟโดได้ถูกโซ่ล่ามเอาไว้กับโครงเตียง เขาพยายามร้องเรียกหาฟิลิเป้และอาณาเสียงดัง แต่ก็ไม่มีใครตอบกลับมา ที่ในอีกห้องที่ดูเหมือนห้องนอน มีฟรานซิสกานั่งร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่คนเดียว ด้วยความรู้สึกหวาดกลัว เพราะไม่รู้ว่าตัวเองตอนนี้อยู่ที่ไหน ส่วนในอีกห้องซูซาน่าเพื่อนสนิทของอาณาได้อยู่กับชายหนุ่มร่างอ้วนคนหนึ่งที่เอาเสื้อผ้าชุดใหม่มาให้เธอเปลี่ยน เขาบอกให้ซูซาน่าเปลี่ยนเสื้อผ้าออก แล้วเธอจะได้ดูน่ารักขึ้น ก่อนที่ภาพจะตัดมาที่อีกห้องหนึ่งที่มีฟิลิเป้พี่ชายของฟรานซิสกาถูกล่ามขาไว้อยู่ ภายในห้องเดียวกันนั้น ฟิลิเป้สังเกตเห็นถึงชายแปลกหน้าสองคนที่มีใบหน้าอัปลักษณ์ถูกขังรวมอยู่กับเขาด้วย อาณาได้เข้ามานั่งกินอาหารภายในบ้าน โดยมีชายแปลกหน้าที่มีชื่อเรียกว่าเปโดมาคอยนั่งคุมเธออยู่ ก่อนที่มันจะเดินเข้ามาเอามือลูบหัวเธอ อาณาก็เลยถามมันว่าคิดที่จะทำอะไร มันจึงเลียไปที่ใบหน้าของอาณาและพยายามถอดเสื้อผ้าของเธอออก จนหนุ่มอ้วนที่อยู่ในห้องของซูซาน่าตั้งแต่ตอนแรกต้องเข้ามาขัดจังหวะและเรียกตัวเปโดออกไปที่ด้านนอก ที่บริเวณคอกสัตว์ หญิงสาวที่ได้รับบาดเจ็บ ได้นอนหายใจรวยรินอยู่ในสภาพที่ใกล้ปางตาย หนุ่มอ้วนจึงบอกให้เปโดจัดการเธอได้เลย เปโดได้เอามีดมาแทงไปที่หัวใจของเธออย่างไม่ปราณี ก่อนที่หนุ่มอ้วนจะเข้ามาปิดตาเธอเอาไว้ ให้เธอจากไปอย่างสงบ เมื่อตกกลางคืน ขณะที่ซูซาน่ากำลังนอนอยู่ มีคนไขประตูห้องของเธอเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นก็คือหญิงสาวในชุดดำ เธอเข้ามานั่งบนเตียงภายในห้อง ซูซาน่าก็เลยถามหญิงชุดดำว่า คิดที่จะทำอะไรกับพวกเขา หญิงสาวชุดดำก็เลยบอกว่า เธอจะเอาตัวพวกของซูซาน่าไปส่งมอบให้กับผู้มีอำนาจที่ยอมจ่ายเงินให้ ตัดภาพมาที่อีกห้อง อัลเฟโดได้ถามหนุ่มอ้วนว่า เพื่อนๆของเขาหายตัวไปไหน และจับพวกเขามาทำไม อัลเฟโดได้พยายามขอร้องหนุ่มอ้วนให้ปล่อยตัวของเขาไปซะ ก่อนที่หนุ่มอ้วนจะเอามือมาลูบไล้ไปตามใบหน้า และร่างกายของอัลเฟโดเหมือนที่จะลวนลาม หนุ่มอ้วนได้ปลดกางเกงของตัวเองลง และจัดการชุดตัวเองต่อหน้าต่อตาของอัลเฟโด เปโดจึงได้เดินเข้ามาเตือนหนุ่มอ้วนว่าอย่าทำแบบนี้อีก ก่อนที่เขาจะทำการอัดประตูหลังหนุ่มอ้วนเพื่อเป็นการสั่งสอน ในห้องที่ฟิลิเป้ถูกขังเอาไว้ ผู้ชายตาบอดได้ขยับตัว และส่งเสียงร้องครางออกมา ฟิลิเป้ที่แก้มาตัวเองได้ จึงได้เดินออกไปจากห้อง และเตรียมตัวที่จะหนี ก่อนที่เขาจะได้ยินเสียงคนที่เดินเข้ามา ซึ่งคนคนนั้นก็คือหนุ่มอ้วน ฟิลิเป้ได้จัดการตีหนุ่มอ้วนจนเขาสลบไป เมื่อเดินขึ้นมาจากห้องใต้ดิน ฟิลิเป้ก็ได้พบกับหญิงชุดดำที่ถือค้อนใหญ่มารอเขาอยู่แล้ว เธอเตือนฟิลิเป้ว่าอย่าทำแบบนี้อีก ก่อนที่จะใช้ค้อนทุบมือของเขาจนเละ ในเช้าวันต่อมา อาณาตื่นขึ้นมาในห้องเดียวกันกับฟรานซิสกาที่ถูกยิงที่ขาในตอนแรก เปโดได้ถือปืนเข้ามาและสั่งให้พวกเธอออกไป อาณาจึงได้หิ้วเพื่อนสาวของเธอมาที่ห้องทานอาหาร ก่อนที่ซูซาน่าจะถูกพามานั่งด้วยอีกคน เพื่อนสาวทั้งสามคนได้โผล่เข้าไปกอดกัน ฟรานซิสกาได้ถามทุกคนว่าฟิลิปเป้พี่ชายของเธอหายไปไหน หนุ่มอ้วนจึงได้พยายามอธิบาย แต่ก็โดนหญิงชุดดำดุเอาไว้ เปโดรได้เดินเข้ามาใกล้ซูซาน่าและพยายามที่จะลวนลามเธอ ก่อนที่อาณาจะเข้ามาเบี่ยงเบนความสนใจของมัน เพื่อปกป้องเพื่อนรักเอาไว้ อาณาแกล้งถามเปโดรว่าไหนว่าพวกเราจะหนีไปด้วยกัน ถ้าหากว่าฉันยอมเป็นอะไรด้วยทำให้เปโดรออกอาการเลิ่กลั่กและบอกว่าเธอโกหก เขาไม่เคยพูดแบบนั้นออกมาทำให้หญิงสาวชุดดำออกอาการโมโห ว่าเปโดรนั้นได้ทำอะไรกับอาณาไปแล้วหรือยัง อาณาได้พยายามวิ่งหนีออกไปที่นอกบ้าน แต่ก็โดนหนุ่มอ้วนรวบตัวไว้ได้ทัน ก่อนที่จะมีรถคันหนึ่งขับผ่านเข้ามา หนุ่มอ้วนได้สั่งให้อาณาเงียบเอาไว้และอย่าทำตัวมีพิรุธซึ่งคนที่ขับรถเข้ามาก็คือฮวน ชายแปลกหน้าที่เข้ามาซ่อมรถให้พวกเธอเมื่อวันก่อน เขาทักทายอาณาว่ามาทำอะไรที่นี่ และเพื่อนๆของเธอหายตัวไปไหน เธอก็เลยบอกว่าเพื่อนๆของเธออยู่ข้างในบ้าน ฮวนได้ไปเอาของลงมาจากรถเพื่อส่งมอบ ก่อนที่อาณาจะกระซิบบอกเขาว่าช่วยเธอด้วย ฮวนก็เลยบอกเธอว่าเขาเตือนเธอแล้วใช่ไหมว่าที่นี่อันตรายมาก และอย่าจอดรถโดยที่ไม่จำเป็น เขาได้ช่วยเหลืออาณาโดยการสั่งให้เธอไปที่หน้ารถของเขา และซ่อนตัวอยู่บนรถ ยังไม่ทันที่อาณาจะได้ขึ้นรถไป หนุ่มอ้วนก็เข้ามาบอกเธอว่าเพื่อนๆของเธอรออยู่ข้างในบ้าน ซึ่งนั่นก็หมายความว่าถ้าเกิดอาณาหนีไป เพื่อนทุกคนของเธอจะต้องถูกฆ่าตายทั้งหมด เธอจึงยอมเดินกลับเข้าบ้านแต่โดยดี หนุ่มอ้วนได้บอกให้ฮวนเข้าไปรับเงินข้างในบ้าน โดยมีหญิงสาวชุดดำกับเปโดรรอเขาอยู่ หญิงสาวชุดดำได้ถามฮวนว่าเขามาส่งของที่บ้านหลังนี้มานานกี่ปีแล้ว ฮวนก็เลยบอกเธอว่ามากกว่า 30 ปีแล้ว และเขาก็รู้จักแม่ของคาเมนเป็นอย่างดี ซึ่งคาเมนนั้นก็คือชื่อของหญิงสาวชุดดำนั่นเอง เขาขอร้องให้พวกของคาเมนปล่อยตัวของอาณาไป เพราะเธอมีจิตใจที่ดีแตกต่างจากคนอื่น คาเมนก็เลยพาดพิงว่างั้นฮวนก็คงไม่ห่วง ลูกสาวที่อยู่ภายในรถของเขาใช่ไหม ฮวนที่เห็นท่าจะไม่ดีจึงได้ขอตัวกลับก่อน เปโดรก็เลยถามเขาว่าไม่เอาเงินแล้วเหรอ เมื่อฮวนพยายามจะย้อนกลับมาเอาเงิน เขาก็ถูกหนุ่มอ้วนขัดขาเขาจนล้มลง ฮวนจึงได้ชักปืนขึ้นมาและจ่อไปที่หนุ่มอ้วน ก่อนที่จะบอกให้พวกเขาถอยออกไป คาเมนก็เลยบอกว่าแกจะกลับไปได้ ก็ต่อเมื่อเอาเด็กสาวที่อยู่ภายในรถมาแลก แต่ฮวนก็ไม่มีทางยอม และบอกว่าครอบครัวของแกมันบ้าไปแล้วทำให้รู้ว่าทั้งสามคนที่จับตัวอาณาและเพื่อนๆมา เป็นพี่น้องกันทั้งหมด เปโดรได้ใช้ปืนของตัวเองยิงเข้าใส่ฮวน ก่อนที่คาเมนจะเข้าไปเตะฮวนซ้ำด้วยความรู้สึกโมโห ในเวลาต่อมาหนุ่มอ้วนได้บอกให้อาณาและฟรานซิสก้าไปที่กลางทุ่ง ซึ่งมีบุคคลปริศนากำลังนั่งพิงต้นไม้อยู่ พวกมันได้สั่งให้อาณาถือปืน แล้วลงมือฆ่าคนที่มีผ้าคลุมหัว โดยมีเวลาให้เธอ1 นาที ถ้าเธอไม่กล้ายิง พวกมันก็จะฆ่าเธอทั้งคู่ทิ้งทันที เมื่อเวลาใกล้เข้ามา อาณาจึงตัดสินใจยิงบุคคลปริศนา ปรากฏว่าคนที่อยู่ข้างในนั้นคือฟิลิปเป้ พี่ชายแท้ๆของฟรานซิสกา น้องสาวได้เข้าไปกอดศพพี่ชายร้องห่มร้องไห้ ก่อนที่พวกมันจะบอกว่าอาณาทำถูกต้องแล้ว ถ้าไม่ใช่ฟิลิปเป้ที่ต้องตาย พวกเธอทั้งสองคนก็จะต้องตายแทน ภาพที่ตัดกลับมาภายในห้องน้ำหญิงสาวที่เป็นใบ้หรือเซลิต้าได้ถูกขังอยู่กับฮวนพ่อของเธอ ฮวนได้เอาปากแก้มัดเชือกให้ลูก และสั่งให้เธอรีบหนีไป ไม่ต้องมาเสียเวลากับพ่อที่ถูกล่ามโซ่เอาไว้อยู่ ภาพที่ได้ตัดกลับมาที่ห้องนอนด้านบน ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนยกเว้นอาณา ได้ถูกจับมาขังรวมกันอัลเฟโดได้เข้ามาปลอบใจฟรานซิสกาและได้แนะนำทุกคนว่าพวกเรามีจำนวนมากกว่า 4 ต่อ 3 ยังไงพวกเราก็ควรสู้เพื่อหาทางหนีออกไปให้ได้อาณาได้ถูกพาตัวเข้ามาที่ห้องก่อนที่ฟรานซิสกาจะเข้ามาทุบตีอาณาด้วยความรู้สึกโมโหที่อาณาเป็นคนฆ่าพี่ชายของเธอภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ห้องน้ำอีกครั้งหัวเราะออกมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อต้องดึงมือออกมาจากพันธนาการจนหนังมือลอกติดกระดูกเขาจำเป็นต้องทำเพราะไม่อยากตายอยู่ที่นี่ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่ภายในห้องนอนอีกครั้งเปโดได้เดินถือมีดเข้ามาภายในห้องโดยมีอัลเฟโดพยายามต่อสู้กับมันพวกเขาได้ฉวยโอกาสในตอนที่มันเผลอขังมันเอาไว้ภายในห้องและหลบหนีออกไปอัลเฟโดกับอาณานั้นได้วิ่งออกไปนอกตัวบ้านและได้เข้าไปขอความช่วยเหลือกับรถกระบะคันหนึ่งที่ขับผ่านทางมาพอดีคนขับได้บอกให้ทั้งสองคนขึ้นไปหลบอยู่ที่ใต้ผ้าดำหลังกระบะโดยมีสองพี่น้องวิ่งไล่ตามพวกเขามาพวกนั้นได้ถามคนขับว่าเห็นชายหญิงคู่หนึ่งวิ่งผ่านทางมาแถวนี้บ้างไหมคนขับก็เลยโกหกว่าพวกเขาหนีไปทางอื่นแล้วตัดภาพกลับมาที่ภายในบ้านเมื่อได้ยินเสียงทุบประตูดังขึ้นฟรานซิสกาจึงได้มุดเข้าไปหลบที่ใต้เตียงก่อนที่คาเมนจะเดินเข้ามาภายในห้องแล้วใช้มีดสับนิ้วฟรานซิสกาที่ยื่นออกมาจนขาดกระเด็นเมื่อภาพตัดกลับมาที่ด้านนอกอีกครั้งพวกผู้ชายที่ตามอาณาและอัลเฟโดมาได้จัดการฆ่าคนขับรถและรวมไปถึงครอบครัวทั้งหมดยกเว้นเด็กผู้หญิงเพียงคนเดียวอัลเฟโดก็เลยโผล่ออกมาจากที่ซ่อนและขู่ที่จะยิงหนุ่มอ้วนทิ้งแต่เปโดก็ได้จัดการฆ่าเธอคนนั้นและตะโกนบอกอัลเฟโดกับอาณาว่าเอาไว้เจอกันที่บ้านอัลเฟโดและอาณาได้วิ่งหนีไปเรื่อยๆจนกระทั่งเจอคนใส่หมวกสีแดงจึงได้เข้าไปขอความช่วยเหลือก่อนที่จะถูกชายคนนั้นเอาพลั่วฟาดเข้าใส่อัลเฟโดอัลเฟโดได้บอกให้อาณารีบวิ่งหนีต่อไปที่ภายในบ้านซูซานน่าได้ถูกเปโดจับตัวได้มันเลียไปที่ใบหน้าของเธอและใช้มือลวนลามก่อนที่คาเมนจะเข้ามาห้ามมันเอาไว้คาเมนได้เข้ามาเจอฮวนที่กำลังคลานหนีออกมาจากห้องน้ำเธอได้ใช้มีดสับไปที่คอของฮวนจนขาดด้วยความแค้นส่วนอาณาก็วิ่งไปถึงลำธารเธอก็ไปขอความช่วยเหลือจากผู้ชายคนหนึ่งที่กำลังเดินเล่นอยู่แถวนั้นแต่เธอก็ถูกผู้ชายสวมหมวกแดงตามมายิงผู้ชายคนนั้นทิ้งและลากตัวอาณากลับบ้านไปเมื่อตกกลางคืนไอ้หมวกแดงหรือโฮเซ่ได้บอกว่าพวกเขามาแล้วคาเมนจะบอกให้โฮเซ่รีบหนีไปแต่โฮเซ่ก็ไม่ยอมและขอเสนอตัวที่จะทำงานด้วยเมื่อพวกเขาหรือกุตตาโวและลูกน้องของเขาได้เดินเข้ามาภายในบ้านโฮเซ่ก็พูดเสนอตัวกับชายแก่ว่าเขาอยากจะร่วมงานด้วยทำให้กุตตาโวออกอาการไม่พอใจที่เขาพูดออกมาโดยที่ยังไม่ได้รับอนุญาตคาเมนก็เลยช่วยแก้ต่างว่าโฮเซ่คนนี้นั้นเป็นคนช่วยจับตัวพวกนั้นมากุตตาโวก็เลยเอาปืนมาจ่อปากโฮเซ่แล้วถามกับเขาว่าเชื่อใจฉันไหมโฮเซ่ก็เลยพยักหน้าก่อนที่เขาจะถูกกุตตาโวระเบิดสมองจนตายคาที่กุตตาโวสามารถฆ่าคนได้อย่างเลือดเย็นเพียงเพราะเหตุผลเล็กน้อยโดยไม่สนว่าคนคนนั้นจะเป็นใครก็ตามที่ภายในห้องนอนเพื่อนหญิง3คนและอัลเฟโดได้ถูกมัดโซ่ล่ามเอาไว้ฟรานซิสกาได้โทษว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความผิดของอาณาถ้าเธอไม่เข้าไปช่วยหญิงสาวแปลกหน้าในตอนแรกเรื่องทุกอย่างก็คงไม่มาลงเอยแบบนี้ครอบครัวของคาเมนได้พากุตตาโวเข้ามาดูของที่เตรียมเอาไว้กุตตาโวได้เข้ามาจับหัวของอาณาและบอกว่าเธอสะอาดดีก่อนที่มันจะใช้ขวานสับมือของฟรานซิสกาจนขาดกระเด็นกุตตาโวได้บอกว่าเมื่อพระอาทิตย์ขึ้นอัลเฟโดจะเป็นเหยื่อรายต่อไปของมันส่วนพวกผู้หญิงที่เหลืออยู่ทุกคนจะได้รับเกียรติที่ต้องอยู่ที่นี่เพื่อสร้างประชากรเพิ่มให้กับเมืองเมืองนี้ที่กำลังจะตายเมื่อพวกมันออกจากห้องไป อาณาได้บอกกับเพื่อนตัวเองว่าเรื่องราวทั้งหมดไม่ใช่ความผิดของเธอ และพวกเราจะต้องไม่ยอมแพ้ ซูซาน่าก็เลยบอกว่า พวกเราจะต้องหนีออกไปจากที่นี่ ถึงแม้จะต้องถูกฆ่าตายก็ตามที ในตอนนี้ฟรานซิสกาได้เสียเลือดมากจนเกือบจะหมดสติ ก่อนที่เซริต้าจะเดินเข้ามาภายในห้อง ซูซาน่าก็เลยถามเธอว่าฮวนคือพ่อของเธอใช่ไหม เซริต้าก็เลยพยักหน้า เซริต้าได้นำกุญแจมาไขพันธนาการพวกของอาณา อัลเฟโดได้บอกกับอาณาว่าถ้าเขาหนีไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่เธอต้องมีชีวิตรอดกลับไปให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เขาขอร้องให้อาณารักษาสัญญากับเขา พวกนั้นได้หาฟรานซิสก้าลงมาจากบันไดและเตรียมตัวที่จะหนี เมื่อออกไปจากบ้านได้ อัลเฟโดได้ตัดสินใจขังตัวเองไว้ภายในบ้าน เพื่อถ่วงเวลาให้พวกสาวๆหนีเอาชีวิตรอดไปให้ได้ พวกของกุตาโวได้เดินตามเสียงลงมา ซึ่งในตอนนี้เป็นตอนกลางวันแล้ว พวกผู้หญิงได้วิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆ แต่ฟรานซิสก้าที่ทนต่อไปไม่ไหวจึงได้ขอหยุดพัก ก่อนที่เธอจะถูกพวกมันยิงเข้าใส่กลางหน้าอก ซึ่งคนที่ลงมือยิงเธอก็คือเปโด เปโดได้ขัดคำสั่งคุตาโวด้วยการฆ่าลูกน้องของมัน ก่อนที่จะลงมือฆ่าฟรานซิสกาซึ่งเป็นสินค้า เซริต้าได้เอาไม้มาฟาดใส่เปโดตอนเผลอ เพื่อเปิดโอกาสให้ทั้งสามสาววิ่งหนีไป แต่ซูซาน่าดันพลาดท่าวิ่งตกร่องจนขาพลิก และเดินต่อไปไม่ไหว ส่วนอาณาก็ได้วิ่งไปหลบก่อนที่เปโดจะตามมาทัน มันได้เอามีดจ่อไปที่คอของซูซาน่าและปาดไปตามเนื้อตามตัว เปโดได้ตัดสินใจแทงซูซาน่าจนตาย อาณาจึงกระโจนออกมาด้วยความแค้น และเล่นงานเปโดโดยการใช้หิน ทุบไปที่ใบหน้าของเปโดซ้ำๆย้ำๆอย่างบ้าคลั่งจนมันตายคาที่ อาณาได้เดินต่อไปเรื่อยๆ จนเห็นรถกระบะสีแดงที่จอดอยู่ อาณาจึงใช้มันขับหลบหนีออกมา ก่อนที่เธอจะสังเกตเห็นว่ามีอะไรบางอย่างล่ามติดอยู่กับหลังรถ เมื่ออาณาเดินลงไปดู เธอก็สังเกตเห็นว่าเขาคืออัลเฟโดที่ถูกถลกหนังออกมาทั้งเป็น โดยที่หัวใจยังเต้นอยู่ อานามองดูเขาสำลักเลือดจนตาย โดยที่เธอไม่สามารถช่วยอะไรเขาได้เลย อาณาที่หยิบปืนลูกซองออกมาจากหน้ารถ และเดินย้อนกลับไปแก้แค้นให้กับเพื่อนๆ เธอเห็นเซริต้าที่ถูกจับมัดเอาไว้ โดยที่ลูกตาของเธอถูกควักออกไปหมดแล้ว เธอขอให้เซริต้ายกโทษให้ และคิดที่จะฆ่าเซริต้าให้พ้นไปจากความเจ็บปวด ก่อนที่กุตาโวจะเดินเข้ามา แล้วโยนลูกตาของหญิงใบ้ใส่อาณา อาณาก็เลยทำท่าจะยิงมัน กุตาโวก็เลยขู่ว่าถ้าเธอกล้าฆ่ามัน พ่อแม่ของอาณาจะต้องถูกฆ่าตายอย่างแน่นอน เพราะมันเป็นคนมีอิทธิพลมาก ถ้ามันตายไปสักคนหนึ่ง คนอื่นๆ จะต้องตามไปล้างแค้นครอบครัวของเธออย่างแน่นอน เซริต้าได้พยายามวิ่งหนีไป แต่ก็ถูกหนุ่มอ้วนยิงสวนใส่เธอ อาณาที่ไม่มีทางเลือกจึงได้นั่งลง แล้วเอาปืนจ่อใต้คางของตัวเอง และขู่ที่จะฆ่าตัวตาย กุตาโวก็เลยบอกว่าเธอคิดผิดแล้ว ก่อนที่จะให้หนุ่มอ้วนพาตัวของซูซาน่าที่เธอยังไม่ตาย ออกมาให้อาณาดู กุตาโวได้บอกให้อาณารีบวางปืนลง ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะฆ่าเพื่อนของเธอซะ แต่ซูซาน่าก็ได้บอกอาณาว่ายังไงซะ เธอก็ไม่รอดอยู่แล้ว ให้อาณายิงใส่พวกมันได้เลย คาเมนที่ได้ยินแบบนั้นจึงเอาปืนมายิงใส่ซูซาน่าก่อนที่อาณาจะคว้าปืนมายิงสวนใส่คาเมนจนสมองแตกกระจาย กุตตาโวที่เห็นแบบนั้นก็ได้บอกกับอาณาว่า เธอทำพลาดครั้งยิ่งใหญ่แล้ว ก่อนที่มันจะเดินจากไป อาณาได้เดินเอาปืนมาจ่อใส่หนุ่มอ้วน หมายที่จะฆ่าเขาให้ตาย แต่เธอก็ไม่ได้ยิงเขาแล้วเดินจากไปเพราะหนุ่มอ้วนเองก็ตกเป็นเหยื่อของคนพวกนี้เหมือนกัน อาณาได้วิ่งหนีต่อไปเรื่อยๆ จนได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ขับรถผ่านมาแถวนั้น เธอได้ให้ความช่วยเหลืออาณา และบอกกับอาณาว่าจะพาไปส่งโรงพยาบาล ก่อนที่อาณาจะเกิดอาการสติแตก และระเบิดหัวตัวเองจนตาย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ โหด ดิบ เถื่อน ทอย สถุนหมู จนไม่รู้จะหาคำไหนมาบรรยายดี เป็นหนังสยองขวัญสุดโหดดิบอีกเรื่องจากประเทศชิลี ที่ดูแลวออกอาการจิตตกกระอักกระอ่วน หายใจไม่ทั่วท้อง ระหว่างที่พากย์เสียงอยู่นี่ก็ยังไม่รู้เลยครับว่าคลิปจะติดเหลืองหรือเปล่า เพราะหนังมันรุนแรงมากเหลือเกิน ซึ่งหากใครนะครับที่อยากจะดูฉบับเต็มของมัน เดี๋ยวผมจะทำการอัปโหลดเอาไว้ที่เพจอ้วนน้อยซอยหนึ่งก็สามารถลองตามเข้าไปดูกันได้เลย ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง Sendero ซึ่งหากใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าบ๊ายบายครับ